อ่า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ คันนี้ส่ง FC บุรีรัมย์นะครับอ่ารับเป็นผานบุกเบิกผานพวนนะครับ ก็เป็นสภาพอ่าถือว่าปานกลางนะครับ เป็นราคาประหยัดนะครับ สี่แสนต้นๆนะครับ สี่แสนต้นๆนะครับ คันนี้นะครับก็อ่ารับเป็นผานบุกเบิกผานพวนนะครับ แล้วก็จะแถมยางมือสองให้ลูกค้าไปไปใช้อีกนะครับ เป็นยางหลังนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทางบุรีรัมย์นะครับ รถสวยๆขึ้นรถบรรทุกวันนี้นะครับ จัดส่งถึง FC ถึงลูกค้าพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็ช่วงเช้าๆนะครับก็รอรับรถสวยๆที่บ้านได้เลยนะครับอ่ะรถสวยขึ้นรถบรรทุกแล้วนะครับ ส่วน FC ส่วนลูกค้าท่านไหนนะครับ อยากได้รถอ่าอ่าสวยๆอย่างนี้นะครับ อยากได้รถสภาพดีๆนะครับ โทรหาเสี่ยอ้วนได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับอ่าดีเยี่ยมแทรกเตอร์นะครับอ่าหลายท่านก็ถามว่าเออดีเยี่ยมแทรกเตอร์อยู่ที่ไหน อันนี้ก็เป็นปัญหาที่ลูกค้าถามบ่อยนะครับ ว่าดีเยี่ยมแทรกเตอร์อยู่ที่ไหนนะครับดีเยี่ยมแทรกเตอร์นะครับอยู่ที่อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะครับ เป็นศูนย์จำหน่ายรถแทรกเตอร์มือสองครับที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับอ่ามีสินค้านะครับมีรถแทรกเตอร์ให้เลือกเยอะมากๆนะครับ ให้เลือกเยอะมากๆนะครับอ่าเป็นรถแทรกเตอร์มือสองนะครับอ่าที่อ่ารวบรวมไว้ประมาณร้อยคันนะครับอ่าแล้วก็มีระบบเงินผ่อนให้นะครับ ระบบเงินผ่อนเราก็จะมีเป็นทั้งคูโบต้าทั้งยันมานะครับยันมาเราเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะครับยันมาเราเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะครับคูโบต้าดาวน์เริ่มต้นที่ ห้าหมื่นนะครับอ่าส่วนนิวฮอลแลนด์ส่วนจอห์นเดียร์หรือรถบางคันนะครับอ่าลูกค้ามีเงินแล้วยังไม่พอนะครับ เราก็จะมีระบบไฟแนนซ์ให้ แต่ว่าต้องดาวน์เยอะๆนะครับ ส่วนรถที่ดาวน์น้อยๆก็ตามอ่าเราก็จะมีไว้บริการเยอะมากนะครับอ่ะสนใจนะครับจะดาวน์น้อยๆจะดาวน์เยอะๆนะครับ สอบถามนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับอ่ะอยากได้คูโบต้าอยากได้ยันมานะครับ อยากได้รถฟรีดาวน์อยากได้รถดาวน์ต่ำๆนะครับอ่ะโทรมาได้เลยนะครับ โทรมาได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ แทรกเตอร์มือสองเยอะที่สุดในจังหวัดเลย ซื้อสดซื้อผ่อนถามกันเข้ามานะครับ ซื้อสดซื้อผ่อนถามกันเข้ามานะครับยินดีรับสายยินดีให้บริการส่งให้อ่าอ่าส่งให้นะครับ ส่งให้ถ้าไม่ไกลเกินไปเราส่งให้ฟรีนะครับ อยากบอกว่าส่งให้ฟรีทั่วไทย <laughs> แต่ภาคใต้ก็ไกลมากๆ <laughs> อ่ะสนใจก็คุยกันเป็นคันๆไปนะครับอ่าคันไหนที่จะส่งให้ฟรีได้ก็จะส่งให้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับอ่ะวันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปนะครับอ่าเดี๋ยวยังไงก็อัปเดตกันให้ดูทุกวันนะครับอ่ะขอบคุณ FC ทั้งบุรีรัมย์นะครับรถสวยๆขึ้นรถบรรทุกแล้วนะครับ ขอบคุณครับ